เอาละครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้กลับมาอยู่ใน Squid Game อีกด่านหนึ่ง รอบที่แล้วได้ผ่านรอบนี้เอาเพื่อนมาด้วย แขกรับเชิญมีใครบ้างครับ มีภูมินะฮะ แล้วก็มีพี่แพรวมาด้วยวันนี้
คนที่คุณก็รู้ว่าใครครับ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเสียงอะไรอ่ะ
มาดูกันครับว่า มาดูกันครับว่าวันนี้ใครจะเอาชีวิตรอดจาก เกมนี้ได้
เอ้ยก็ต้องเป็นผมอยู่แล้ว เฮ้ยเขาเริ่มไปแล้วเราเข้าไม่ทันเฮ้ยเราเราต้องเข้ามารอเลยเนี่ยมามามา
<laughs>
มาเลยครับพี่ชายเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวทำไมทำไมทำไมข้างในมีเสียงยิงกันนะยังไม่ทันเล่นเขายิงกันแล้ว
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยมันปีนหัวคนอื่นได้ด้วย
ใช่อ่ะ นี่รอบนี้เอาน้องวัวมาด้วย น้องวัวสีแดง เขาบอกว่าแรงฤทธิ์
ไอ้นี่ต้องทำอะไรอะสแกนหน้าเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยภูมิอยู่ไหนอ่ะเอ้ยสแกนด้วยสแกนด้วย
เฮ้ยเราต้องสแกนหน้าก่อนเราต้องสแกนหน้าก่อน
เฮ้ยภูมิภูมิเร็วๆดิภูมิ
สแกนเสร็จแล้วเนี่ยเข้ามาเลยเข้ามาเข้ามา
ฮะ ทำไมเอ้ยดีโอ้โหโคตรหล่อ
เอ้ยเลือกจุดเลยเลือกจุดเลย
เฮ้ยอยู่มาสามคนมาพี่แพลว
มามาแข่งกันเดี๋ยวว่าใครจะไปถึงก่อน
แล้วดูสีหัวเหลืองแดงน้ำเงิน
เราสามคน
<laughs> แม่คู่สีไง
อ่าเราไปคู่สีอะ
คู่ คู่สีแม่สี
มาใครถึงก่อนชนะเราแข่งกันสามคนพอมะ
เอ้ยก็ต้องเป็นผมแล้วตรงตรงคุมุงว่าใจแอนโดเรมอนทูดิโอคุง
ไอ้ยังยัง อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันของเกาหลีไม่ใช่เหรอ
อ๋อเหรอ เฮ้ย
เอาแล้วเอาแล้ว
มาค่ะ
กินไรกินไรกินไร
กินอยู่กินอยู่
เฮ้ยมันไม่มีเสียงเลย เฮ้ย เฮ้ยเรานำว่ะ
อย่าอย่าอย่าเลิกเลิก
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวมันหยุดนานจังเลย
มันมันนานเลยปะ
หยุดนานจัง
เอ้ย
เอากินไร
อ๋อ
ไปแล้ว อ
เจมส์ไอเจมส์กูว่าหยุดก่อนดีกว่า
ี เอ้ยเว้ยของจริงเออ
ไง
เสียคนไปหนึ่งคน
เจเราสองคนแล้วนะ
กูตายอ่ะ ลาก่อนเลยภูมิ
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้นำอยู่เก้าหนึ่ง
ไอเจมส์มัน แตกสองแตกสาม
ไม่กล้าหันไปมองคนอื่นเลยอะ
เออ เหลืออีกเหลืออีกสี่ห้าคนถ้าไม่นับเราอ่ะ
เฮ้ยถ้าไปอยู่ในหนังผมว่ามีโอกาสรอดนะเนี่ย เฮ้ย ที่หนึ่ง
ถ้าอยู่ในหนังไอเจมส์ตายคนแรกอ่ะ
พี่แพลวเล่นอยู่เหรอ
พี่แพลวพี่กูชนะแล้วเจมส์พี่ออกมาที่หนึ่ง
อยู่ข้างนอกนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยหน้าที่ได้ที่ได้จารึกอยู่บนแผ่นเนี่ยโอ้ย
<laughs> เก่งเกินนี่เหยียบเลยเหยียบเลย ไอ้ภูมิแล้วทำไมไม่มีรูปเราอะแผ่นเนี้ย
เฮ้ยโถเอ้ยตายคนแรก
มันก็รู้นี่หว่ามันก็รู้นี่หว่า
ภูมิไม่มีรูปเราอะ
มันก็รู้เหตุผลอยู่นี่หว่าเพื่อน
ยอมไม่ได้ นี่เอาอีกรอบหนึ่งโหคนนี้หล่อจริงๆ เฮ้ยภูมิอะ ภูมิเราเรามาแบบไหนวะเนี่ย
น่าจะน่าจะด่านอีกด่านหนึ่งปะ
เดี๋ยวชนะสองตาติดให้ดูเดี๋ยวจะขึ้น scoreboard ข้าง
เอ้ ยเอ้ยขิงก่อนขิง
เอ้ย
ๆเฮ้ย
ก่อน เดี๋ยวก็รู้ว่าว่าตานี้ใครโนหนึ่ง
นี่นี่ อยากได้สามเหลี่ยมอยากได้สามเหลี่ยม
มันคือด่านอะไรอะอันเนี้ย
อันนี้น่าจะแกะสลัก
โอ้ย
ใช่ไหม
แย่แล้ว
คิดว่านะ
ว้า
แกะสลัก ก็เดี๋ยวเอาเมาส์ลากเอามั้ง ถ้าคิดว่านะ
รอบนี้มากับน้องน้องวัวแดง ต้องรอด เฮ้ยเฮ้ยกดไม่ทันเอามันนี่กดตัวอะไรอ่ะ
มาแล้ว
โอ้โคตรยาก เออเออคืออะไรอ่ะ
เออ
เอ้ากดตัวอะไร
อันนี้ให้กดตัวอะไร
place อะไรอ่ะ
ให้กดตัวอะไรเนี่ย ไม่ไม่ไม่ได้ขยับเลย
เออกดตัวอะไรวะอันนี้ไม่รู้ว่ะ What
อ๋อกดปุ่มนั้นไงกูตายแล้ว
มาแล้วไอ้เจมส์
เอาแล้ว
ต้องเอาแชมป์ติดมือไปแล้ว
ไอ้จ้า ไปพูด อุ้ยเฮียกูตาย
โอ้โหสองศพข้างๆเลยครับ
ไอ้เจมส์ ไอ้เจมส์ตายอีกแล้ว
ใช่เหรอเจมไปอีกแล้วเหรอ
ว้าย
เฮ้ยแก่นี่แล้วอ่ะ
อ๋อ
ขออันยากๆเลยขออันยากๆเลยน้องๆขออันยากๆเลย
มาเหอะครั้งนี้ผมจะไม่แพ้แค่ตัว
ไม่จำเป็นต้องเดินผ่านก็ได้มาเล่นด่านนี้เลยวะ <laughs> เฮ้ยขอล่มได้ไหมว่าแบบยากๆอะมีไหม มากับ น้อง
ไอ้เจมส์อะ ไอ้เจมส์เอาเอาง่ายๆพอป่ะเดี๋ยวไม่ผ่านไอ้เจมส์
เฮ้ย
<laughs>
มาเถอะ วันนี้ใส่สีแดงนำโชคเลยนะ
ได้สามเหลี่ยมอีกแล้วอะ
โอเคครับ
ไม่ไม่ไม่มันมัน
โอ้ยโอ้ย
ไปแล้วครับ
สุ่มมันสุ่ม
สบาย
ปุ่มมันชอบกดโดนไม่โดนอ่ะ
สบายสบาย
เอ้
สบาย
ยอ่อนเก
สบายิ
น
อือ
โอ้เอ้ยอะไรวะ
ง่ายเกิน
เฮ้ยแพ้แน่ภูมิ
โอ้ผ่านมาภูมิ
โอ้
ง่ายเกิน
เฮ้ยเขาอยู่ top scoreboard อ่ะโอ
หุย เฮ้ยคน
้
โอ้โหโหดเกิน
นี้ใครอ่ะ เฮ้ยคนนี้ใครอ่ะ
ไอชูโคตรเท่
คนไหนเหรออ๋อ
คนเนี้ยคนเนี้ย <laughs> คนนี้ใครฮะ
ไอ้สุดก็ชนะแล้วนะ
คนนี้ใครฮะ
ไอ้สุดก็ชนะแล้วนะ
<laughs>
นี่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 คนนี้ติดอีกแล้วครับคนนี้ติดอีกแล้วครับ
เอออีกแล้วเหรอ
อาแต่มีคนนึงไม่ติดแล้วตอนเนี้ย
<laughs> พี่แพรวพี่แพรวไม่ติด
มามาบนเตียงนี้เจมส์มาบนเตียงนี้เจมส์
ฮะ
ขึ้นมาบนเตียงเรามีมีคนนอนอยู่เจมส์ชื่อคุณคุณนะขึ้นมาข้างบนดิ
ตรงไหน
<laughs> มีคนอยู่ข้างบนอะชื่อคุณคุณนะ
เฮ้ย <laughs> ไอ้เบสมึงมาได้ไงวะเบสแขกคนใหม่นะครับผม มีเสียงไหมครับขอเสียงได้ไหม นี่เขาเป็นคนไม่พูดนะฮะ
Hello what the
เขามาแบบไม่ช็อต
มาแบบมาแบบไมค์ช็อตด้วย
<laughs> เบสมาเร็วเบส มาเร็วมาเร็วมาเร็วน้อง นี่คือคุณเบสนะฮะ
เบสถ้ามึงได้ที่หนึ่งตอนนี้กูให้มึงชนะไปเลยเกมเนี้ย
ฝั่งขวาฝั่งขวาอยู่กับคุณโปเตโต้เลยปะ
มามามาวัดกดชิปวิ่งได้นะกดชิปวิ่งได้นะ
เมื่อกี้โปเตโต้เขาแชมป์เราต้องห้ามยอม
มาดูกันเจมไอเจมจะล้างอาถรรพ์ได้ป่าวด่านเนี้ย มาออกตัวก่อนได้เปรียบ
เฮ้ยมาแล้ววะ เฮ้ยขออยู่หลังๆแล้วกันรอบนี้ <laughs> หยุดแล้วเม็ดกูไม่ไปแล้วเม็ด
เฮ้อ เฮ้อ
โอ้โหโอ้ยมันมันเล่นยากนะเว้ย มันเล่นยากนะเว้ย
ทำไมตายกันเยอะจังวะตอนเนี้ย ดูดิ
ดูนี่โอ้โห
คนตายกันเยอะแล้วว่ะ
ไอ้เบสกูวิ่งแซงแล้วเบส หยุดก่อนหยุดก่อน หยุดก่อน
เอ้ยช้าเกินไปหรือเปล่าข้างหลังเนี้ยช้าเกินไปหรือเปล่า
<laughs> เดี๋ยวก็รู้ เข้าไปวันที่ใครเร็วไอ้คนที่ใครไปถึงไหม
<laughs> เฮ้ยถึงก่อนก็ต้อง
เอ้ยไม่รู้ว่าแต่เบส
นี่ก่อนดีวะ
เบสเบสจะแซงเบสจะแซงกูไม่ได้ว้า
<laughs> ตายคู่เลย
รู้
อะไรวะเนี่ย